สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้เรามีข่าวสารดีๆจะมาบอกกล่าวให้ทุกท่านได้ทราบนะคะ แต่ก่อนจะไปรับฟัง อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ คลังชง ครม.ชุดใหม่ รื้อลด หย่อนภาษี ตัดสิทธิคนรวย รับเบี้ยคนชรา เมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นายกฤษฐา จีนะวิจารณะ ปลัดกระทรวงการคลัง พร้อมด้วยนายพรชัย ธีระเวช ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง สสค และนายวุฒิพงษ์จิตตั้งสกุล ที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจการคลัง สสค รวมกันแถลงข่าวในงานสัมมนา ภาพรวมนโยบายของกระทรวงการคลัง คลังเตรียมงบกว่า หนึ่งจุดสอง แสนล้านบาท รับมือพรบงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ล่าสุด หก เดือน เล็งชง ครม.ชุดใหม่ปรับโครงสร้างภาษี สิบสอง รายการ หรือค่าลดหย่อนภาษี เก็บภาษีซื้อขายหุ้น ตัดสิทธิคนรวยรับเบี้ยยังชีพคนชรา ปัญหาความล่าช้าที่เกิดขึ้นในช่วงรอยต่อของการจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่ หลังจากที่นายวันมูฮัมหมัดมะทา ประธานสภาผู้แทนราษฎรโหวตเลือกนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกลเป็นนายกรัฐมนตรีรอบแรก เมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไม่ผ่านความเห็นชอบในที่ประชุมสภาเป็นครั้งที่สอง ในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งยังไม่มีใครรู้ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไร และจะได้คณะรัฐมนตรีชุดใหม่มาทำหน้าที่บริหารประเทศเมื่อไหร่ ล่าสุดกระทรวงการคลังได้จัดทำประมาณการผลกระทบทางการเมืองที่ส่งผลต่อการจัดทำงบประมาณรายจ่ายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปกติจะเริ่มเบิกจ่ายเงินกันตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป คาดว่าจะต้องเกิดความล่าช้าไปถึง หก เดือนทั้งนี้ เนื่องจากรัฐบาลชุดใหม่ที่กำลังเข้ามาบริหารประเทศ อาจจะต้องทบทวนปรับปรุงวงเงินและรายการที่ต้องใช้จ่ายต่างๆ ให้สอดคล้องกับนโยบายและยุทธศาสตร์ของรัฐบาลชุดใหม่ นายกฤษฐา จีนะวิจารณะ ปลัดกระทรวงการคลังกล่าวว่า สำหรับงบประมาณรายจ่ายปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีวงเงินรวมทั้งสิ้น สามจุดสามห้า ล้านบาท ประกอบไปด้วยรายจ่ายประจำปีเป็นส่วนใหญ่กับรายจ่ายลงทุนประมาณ หกแสนล้านบาท ในส่วนของรายจ่ายประจำหรืองบประจำนั้นไม่มีปัญหา เนื่องจากกระทรวงการคลังได้ไปหารือกับสำนักงานงบประมาณ เพื่อกำหนดหลักเกณฑ์การเบิกงบปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เอาไว้แล้ว โดยใช้หลักเกณฑ์การเบิกจ่ายประมาณของปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปพลางก่อนได้ แต่อาจจะมีปัญหาในส่วนของการเบิกจ่ายเงินลงทุนที่มีวงเงินรวมกว่า หกแสนล้านบาท และอาจต้องรอไปจนกว่าพรบงบประมาณรายจ่ายปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะผ่านการเห็นชอบจากที่ประชุมรัฐสภาและมีผลบังคับใช้ดังนั้นกระทรวงการคลังจึงยอมมอบหมายให้สำนักงานเศรษฐกิจการคลัง สสค ไปศึกษาหามาตรการรองรับงบลงทุนที่หายไปในช่วงการเปลี่ยนรัฐบาล การศึกษาของ สสค พบว่าปกติการเบิกจ่ายงบลงทุนของทุกปีจะมาเบิกจ่ายกันง่ายมากในช่วงไตรมาสที่สามและไตรมาสที่สี่ของปีงบประมาณในช่วงหกเดือนแรกของปีงบประมาณนั้นจะมีอัตราการเบิกงบลงทุนอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินงบลงทุนดังนั้นหากจัดทำประมาณรายจ่ายปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยังไม่มีผลบังคับใช้ว่าจะมาจากแหล่งไหนบ้าง นายกฤษฐากล่าวว่า ประการแรก กระทรวงการคลังได้หารือกับสำนักงานงบประมาณ เพื่อกำหนดหลักเกณฑ์การเบิกจ่ายงบประมาณปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยใช้แนวทางการเบิกจ่ายงบของปีก่อนมาใช้เป็นแนวทางเป็นพลางก่อนได้ และพยายามเร่งรัด และเบิกงบสัมมนา งบฝึกอบรม โดยเลื่อนให้เป็นการเบิกจ่ายกันในช่วงไตรมาสที่หนึ่งและไตรมาสที่สองของปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในประการที่สอง เร่งรัดการเบิกจ่ายงบลงทุนของหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ มีวงเงินรวมประมาณ ห้าแสนล้านบาท ให้มาเบิกจ่ายกันในช่วงไตรมาสที่หนึ่งและสองของปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คาดว่าจะมีเม็ดเงินเพิ่มประมาณ ห้าหมื่น ถึง หกหมื่น ล้านบาท และประการที่สาม ใช้วงเงินสินเชื่ออัตราดอกเบี้ยต่ำของสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐที่ยังช่วยเหลืออีก เจ็ดหมื่น ล้านบาท เข้ามาช่วยเสริม ซึ่งมาตรการที่กำหนดกระทรวงการคลังและสำนักงานงบประมาณได้จัดเตรียมไว้ทั้งหมดนี้ น่าจะเพียงพอที่จะช่วยพยุงเศรษฐกิจไทยให้พ้นในช่วงนี้ไปได้ แต่ถ้าพรบงบประมาณรายจ่ายปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผลบังคับใช้ได้เร็วกว่า หก เดือนก็ยิ่งดี ถามว่าหากการจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่ล่าช้ากว่ากำหนด จำเป็นต้องเสนอเรื่องแต่งตั้งปลัดกระทรวงการคลังคนใหม่เข้าที่ประชุมครม.พิจารณาก่อนปลัดกระทรวงการคลังคนปัจจุบันเกษียณอายุราชการหรือไม่ นายกฤษฐาตอบว่าไม่ต้องห่วงระบบราชการสามารถรันไปต่อได้ ถึงแม้จะไม่สามารถแต่งตั้งปลัดกระทรวงการคลังคนใหม่ได้ก็ตาม แต่ยังรองรับปลัดกระทรวงการคลังทำหน้าที่รักษาการต่อไปได้ ยืนยันไม่มีเกียร์ว่างแน่นอน แต่อาจต้องขัดในเรื่องที่ต้องขออนุมัติจากครม.ชุดใหม่ก็เท่านั้นเอง แต่หากอะไรที่เราทำได้เราก็ทำไม่ต้องห่วง แต่ถ้าเสนอแต่งตั้งปลัดกระทรวงการคลังคนใหม่ได้ในวันนี้ ผมจะเสนอทันที แต่ตอนนี้เสนอไม่ได้ ต้องรอรัฐบาลชุดใหม่เท่านั้น นายกฤษฐากล่าวต่อว่านอกจากนี้กระทรวงการคลังยังได้มีการจัดเตรียมมาตรการทั้งในส่วนของการเพิ่มรายได้และการลดรายจ่ายเอาไว้เสนอต่อรัฐบาลชุดใหม่ เพื่อให้การดำเนินนโยบายการคลังมีเสถียรภาพอยู่ภายใต้กรอบของวินัยการเงินการคลัง ในส่วนของการปฏิรูประบบของภาษีสสคนั้นที่ได้เห็นชอบจากกระทรวงการคลังแล้วมีประมาณ ยี่สิบ ตัว แต่เรื่องของโครงสร้างภาษีไม่สามารถเปิดเผยได้ก่อนที่จะมีผลบังคับใช้ ซึ่งสถานการณ์การจัดเก็บรายได้ของรัฐบาลในตอนนี้มีสัดส่วนอยู่ประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ถามว่าควรขยับขึ้นไปเป็น สิบหกถึงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เหมือนในอดีตที่ผ่านมาหรือไม่